Warzone Mobile เปิดตัวยิ่งใหญ่ในปี 2024 พร้อมความหวังว่าจะเป็นเกม Battle Royale มือถือแห่งยุค แต่ในเวลาแค่ปีเดียวเกมก็ประกาศยุติการพัฒนาไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นถึงเร็วขนาดนี้จะเป็นยังไง มาดู Warzone Mobile เปิดตัววันที่ 21 มีนาปี 2024 โดย Activision ตั้งเป้ายกระดับเกมมือถือให้ใกล้เคียงกับเวอร์ชัน PC และคอนโซล ซึ่งนำ engine เดียวกันกับ Warzone แท้ๆเข้ามาอยู่ใน mobile พร้อมแผนที่ Verdansk ที่หลายคนคุ้นเคย และระบบ Cross Progression ที่จะนำพาเราไปที่แพลตฟอร์ม PC และคอนโซล ยกตัวอย่างเซตโหลดมือถือไปเล่นใน PC หลังเปิดตัวผู้เล่นเริ่มพบปัญหาแบบต่อเนื่อง เกมกินสเปค เครื่องร้อนเร็ว frame rate ไม่นิ่งบั๊กเพียบ ไฟล์เกมมีขนาดใหญ่ทำให้หลายคนไม่สามารถลงได้ในมือถือทั่วไป และนอกจากนี้ก็ยังเป็นเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้เวลารอคิวนานไร้การอัปเดตนึกว่าหายไปแล้ว จนกระทั่งวันที่ 18 พฤษภาคมปี 2025 Activision ประกาศยุติการพัฒนาอย่างเป็นทางการ สาเหตุหลักฐานผู้เล่นไม่มั่นคงคุณภาพไม่เท่าเทียบกับเวอร์ชันหลัก ท้ายที่สุดเกมก็ถูกถอดถอนจาก App Store และ Google Play สรุปทั้งหมดนี้เกมมีปัญหาผู้เล่นไม่มั่นคง 1 ปีทำรายได้ 17 ล้านเหรียญ เรียกได้ว่าขาดทุน ยับขนาดนี้ก็ต้องพอเอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ